สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสรรหามาฝากนะคะสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมการไปรับวัคซีนโควิดนะคะ เป็นรอบแรกสำหรับผู้สูงอายุ รอบแรกก็จะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวมีความเสี่ยงนะคะ วันนี้เราจะไปรถทางเทศบาลจัดให้นะคะ เทศบาลตำบลโนนสะอาดอนุเคราะห์ยานพาหนะนะคะ ให้พาประชาชนไปรับวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ วัคซีนรอบแรกเข็มแรกของผู้เฒ่านะคะ แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวค่ะ รับไปก่อนหมู่พี่น้องค่ะ วันนี้มาในนามอสมนะคะ มาเป็นหมู่ผู้เฒ่าพี่น้อง มาเป็นเพื่อนผู้เฒ่านะคะ บางคนเพิ่นก็มีความกังวลอยู่เนาะฉีดวัคซีนครั้งแรกเนาะค่ะ มาถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเข้าคิวรับบัตรคิวเข้าคัดกรองนะคะ ก่อนเริ่มแรกเลยพี่น้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเข้าคิวคัดกรองนะคะ คุณหมอก็จะคัดกรองอย่างดีเบื้องต้นเลยค่ะ ตั้งแต่เบื้องต้นเลย วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก วัดรอบเอว คัดกรองอย่างดีเลยพี่น้อง กว่าจะได้เข้าวัดความดันเนาะ บรรยากาศมีแต่ผู้เฒ่ากับคนมีโรคประจำตัวรอบแรกนะคะ ของประชาชนเนาะ ก็จะมีอาสานะคะ มาซอยมาจัด มาซอยคุณหมอเนาะค่ะ มาจัดคุณตาคุณยายไปหมองนั่นหมองนี่เนาะค่ะ ก็จะเก็บเพียงภาพบรรยากาศด้านนอกเด้อพี่น้องมาให้พี่น้องได้ชมนะคะ ข้างในก็จะไม่ก้าวล่วงนะคะมีบางท่านที่ร่างกายคุณหมอตรวจแล้วว่าร่างกายไม่พร้อมฉีด ก็ไม่ได้ฉีดนะคะ คุณหมอจะตรวจละเอียดมากนะคะ กว่าจะได้ฉีดค่ะ คุณหมอหัวหน้ารพสตก็เข้าไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พวกเราก็มีความดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือชุมชนยามมีโรคภัยระบาดนะคะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะก็มารอ ที่รถนะคะ รอกลับบ้าน ทุกคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
เจ็บบ่ตามหน่อย ยกโป้ดู เยี่ยมเยี่ยม สิขึ้นเคียงเฮ็ดหยัง บ่ ยังอยากฉีดนานสิฉีดแท้ มันช่วงเด้มันสบายใจเด้มันไปใส่เฮาก็บ่ต้องย้านหมู่ระแวง
หลังจากที่ไปรับวัคซีนมาแล้วจากการสอบถามนะคะกับบ่มีผู้ใดเป็นหยังนะคะ ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ปลอดภัยทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศการไปรับวัคซีนโควิดในครั้งแรกของชุมชนของเรานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ